สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จัดเลยไหม แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งราคาขายคาลวิน ฟิลิปเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ โดยมีลิเวอร์พูลเฝ้าจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวว่า มีความต้องการเป็นอย่างมาก ที่จะเซ็นสัญญากับบอคาลวิน ฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษและของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าสู่ทีม ในช่วงวอตลาดหน้าหนาวนี้ในฐานะกองกลางหมายเลข 6 ที่ลิเวอร์พูลยังไม่มีนักเตะคนไหนรับหน้าที่ในตำแหน่งนี้อย่างจริงจัง โดยที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้จับทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับแบบชั่วคราว แต่ก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้ไม่น่าจะ work เท่าไรสำหรับนักเตะรายนี้นั่น เพราะจนถึงตอนนี้ตัวของแม็กอลิสเตอร์นั้น ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในตำแหน่งดังกล่าวนี้ออกมาให้เห็นได้เลย โดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ได้แสดงความชัดเจน ออกมาให้เห็นแล้วว่า พร้อมที่จะขายคาลวิน ฟิลิปกองกลางที่เพิ่งจะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้น ในทุกรายการโดยช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้คือช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีม โดยค่าตัวที่ทางแมนซิตี้ต้องการนั้นจะอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์ ซึ่งถือได้ว่าจะทำให้แมนซิตี้ได้กำไรนิดหน่อย จากดีลนี้นั่น เพราะก่อนหน้านี้ทีมเรือใบสีฟ้านั้นคว้าตัวคาลวินฟิลิปมาจากลีดส์ยูไนเต็ดในราคา 42 ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยในตอนนี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวคาลวินฟิลิปเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ในฐานะกองกลางหมายเลข 6 คนใหม่ของทีมแต่ถึงอย่างนั้น ก็ดูเหมือนว่าคาลวินฟิลิปน่าจะยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูล โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสำคัญในดีลการย้ายทีมของอังเดร ทรินดาเดกองกลางจากสโมสรฟลูมิเนเซ่เป็นอันดับแรกแต่ถึงอย่างนั้น ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะมองให้คาลวินฟิลิปนั้นเป็นตัวเลือกอันดับถัดไปถ้าหากว่าไม่สามารถคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้ตามที่ตั้งใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่สนใจในดีลการย้ายทีมของคาลวินฟิลิปนั่นก็เพราะว่าค่าตัวจำนวน 50 ล้านปอนด์นั้นเป็นราคาที่ทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปโดยเฉพาะนักเตะที่แทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนาม และไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและค่าตัวจำนวน 50 ล้านปอนด์นั้นคือตัวเลขที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บวกกำไรเอาไว้แล้ว ซึ่งทางลิเวอร์พูลมองว่าดีลนี้แมนซิตี้ไม่ควรขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแบบได้กำไร เพราะค่าตัวกับฟอร์มการเล่นของนัก แต่นั้นสวนทางกันมากจนมองดูแล้วดีลนี้อาจจะไม่มีความคุ้มค่าแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้น ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าในเมื่อลิเวอร์พูลได้ทราบถึงราคาขายของคาลวินฟิลิปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งราคาขายจำนวน 50 ล้านปอนด์เอาไว้แล้วนั้นลิเวอร์พูลจะมีการตอบสนองกับข่าวดังกล่าวนี้ออกมาอย่างไรบ้างนะครับว่าจะสนใจหรือว่าเมินใส่สำหรับดีลนี้ ซัฟนิโคเชื่อว่าวาตารุเอนโดยังไม่ได้รับความไว้วางใจ จากเจอร์เก้นคล็อปและเขาอาจจะหมดอนาคตไปเลยถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวอังเดรมาร่วมทัพอัปเดตข่าวดราม่าเล็กน้อยในวันนี้สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากที่ทางด้านของสติลนิโคอดิตาเตะลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้สันทัดกรณีให้กับทางด้านของ ESPN ช่องกีฬาชื่อดังโดยทางซัฟนิโคได้เจาะประเด็นไปที่ว่าทำไมจนถึงป่านนี้ทางด้านของแวทรุนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ ที่ผ่านมานั้นว่าทำไมจนถึงป่านนี้ตัวของนักเตะรายนี้ ถึงยังไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไรนักทั้งที่นักเตะที่ย้ายมาทีหลังอย่างไรอันกราเวนเบิร์ตนั้นกลับได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามมากว่าตัวของเขาเสียอีกโดยทางซัฟนิโคเชื่อว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายล้วนๆของทางวาตารุเอนโดนั่นก็เพราะว่าตัวของเขานั้นมองว่าดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปเลยด้วยซ้ำในเวลานี้ทั้งที่ในตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลนั้นยังขาดผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับตัวจริงของทีมจนต้องใช้งานอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งกองกลางตัวรับชั่วคราวทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ววาตารุเอนโดนั้น ถือเป็นกองกลางตัวรับโดยธรรมชาติแต่เขากลับไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่นักในพรีเมียร์ลีกแม้ว่า ในเกมยูโรปาลีกนัดล่าสุดกับตูลูสนั้นวาตารุเอนโดสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแถม ยังทำประตูในเกมนัดล่าสุดนั้นได้อีกด้วยผมเชื่อว่าวาตารุเอนโดอาจจะไม่ได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกับทาคุมิ มินามิโนะ ในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าเอนโดจะเป็นนักเตะที่มีความสามารถแต่เมื่อผู้จัดการทีมไม่เชื่อใจเขาก็อาจจะไม่มีอนาคตกับทีมอีกต่อไปแล้วแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นทางเจอร์เก้นคล็อปจะออกมาให้ข่าวว่าสาเหตุมาจากการที่วาตารุเอนโดนั้นยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้และต้องรอเวลาปรับตัวอีกสักระยะระยะแต่ส่งที่ตัวของซัฟนิโคมองเห็นนั้นมันไม่ใช่แบบนั้น เพราะในเกมยูโรปาลีกนั้นวาตารุเอนโดนั้นเล่นดีมากๆแต่เมื่อกลับมา ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้กลับหายตัวไปแบบดื้อๆและไม่ถูกส่งลงสนามแต่อย่างใดแน่นอนว่าผมมองว่าตอนนี้วาตารุเอนโดกำลังหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลถ้าหากว่า ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลสามารถไปคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลได้มองเอาไว้แล้วว่า จะให้อังเดรลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่ของทีมดังนั้นวาตารุเอนโดอาจจะไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามหรือแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้อนาคตของวาตารุเอนโดเหลืออีกเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์การละวะสนามในพรีเมียร์ลีกของเขาในตอนนี้ เพราะถ้าหากว่าถึงช่วงตลาดหน้าหนาวแล้ว และก็ตัวของเขานั้น ยังไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามมากกว่านี้แล้ว และก็มีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวที่ตัวของเขานั้นจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลแบบถาวรและผมก็ไม่อยากเห็นวาตารุเอนโดประสบชะตาเดียวกับทาคุมิ มินามิโนะในช่วงที่ยังค้าแข้งกับลิเวอร์พูลแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไรนักเพราะผู้จัดการทีมไม่ไว้ใจซาฟนิโคกล่าวทิ้งท้าย เจเคเผยปลุกใจแข้งหงส์สู้เพื่อลูโชเยอเกนคลอปผู้จัดการทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดใจพูดถึงสถานการณ์ลักพาตัวครอบครัวของลุยดิอาซ หลังจบเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีมโดยเขาบอกกับลูกทีมให้สู้เพื่อลูโชเหตุการณ์ลักพาตัวครอบครัวดิอาซกลายเป็นข่าวใหญ่ของโลกฟุตบอลในวันนี้ทำให้คล็อปตัดสินใจตัดชื่อของปีกโคลอมเบียออกจากทีมนัดเจอฟอเรสต์ก่อนที่จะมีการเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าสามารถช่วยคุณแม่ได้แล้วและดำเนินการเพื่อช่วยคุณพ่อต่อไปเราได้ยินเรื่องนี้ เมื่อช่วงดึกของคืนที่ผ่านมาคล็อปกล่าวหลังจบเกมเราพูดคุยกับลูโช เขาอยากกลับบ้านเราส่งคนให้ไปกับเขาด้วยเพื่อจะได้มีใครคอยช่วงดูแลเขาอยู่ที่นั่นยังมีครอบครัวเขาอยู่ที่นั่น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงอยากอยู่ด้วยกันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เราได้ข่าวเรื่องคุณแม่ของเขาเป็นเรื่องที่ดีมาก นับจากนั้นก็ไม่มีอะไรคืบหน้าอีก พวกเขากำลังทำงานกันอย่างเต็มที่มันค่อนข้างไกลจากเรา เห็นได้ชัดว่าเราไม่ใช่คนแรกที่รู้เรื่องนี้ แต่เราพยายามรับรู้ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดแต่เราจะไม่เข้าไปรบกวนเราไม่ใช่คนสำคัญที่นั่นเราแค่ต้องการ support ก็แค่นั้นคล็อปยังได้พูดการเตรียมทีมในนัดนี้ว่าเป็นเรื่องยากลำบากที่สุดที่เขาเคยเจอมา เราไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆสิ่งเดียวที่ทำได้คือสู้เพื่อเขาคล็อปเสริมคุณจะทำให้ฟุตบอลสำคัญมากกว่าในวันแบบนี้ได้อย่างไร มันยากมากจริงๆผมไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนในชีวิตมันเคยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยของผมมาเสมอบางครั้งก็เป็นที่หลบซ่อน ทั้งในฐานะผู้เล่นและโค้ชคุณต้องมีสมาธิกับเกมในช่วงเวลา 90 นาที แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนั้นชัดเจนว่า เราต้องทำให้เกมมีความรู้สึกที่พิเศษและนั่นคือการต่อสู้เพื่อลูโชจากนั้นเด็กๆก็โชว์เสื้อออกมาผมไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องนี้แน่นอน 100% มันน่าประทับใจจริงๆและยอดเยี่ยมด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ